ก็สวัสดีครับก็ต่อกันจากคลิปที่แล้วนะเป็น รีโวนะครับบรรทุกสามตันอีกแล้วนะเรนเจอร์ได้บรรทุกไปแล้ววันนี้ก็รีโวมาบรรทุกต่อ เดี๋ยวไปดูความรู้สึกในการขับขี่นะว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูรอบๆรถกันก่อนนะ ว่าลักษณะการบรรทุกการดับปาล์ม สามตันเนี่ยอยู่ยังไงนะครับ อ้าวนำมาดู นะ นี่ครับ ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่ครับสามตันติดแน่นอนก็ท้ายโคตรห้อยเลยครับนี่มันตัวยกสูงนั่นเนี่ย ไหลได้ไหมในใจครับผม ตีใช้เลยอ่ะ ข้างบน นะครับคนดับบอกว่ารวมครับ อันนี้ก็โยกแรงซะด้วย แม่นี่มาขู่กันชัดๆเลยเราก็ไม่กล้าขับเร็วอีกแล้ว โอเคนะเดี๋ยวไปดูความรู้สึกกันเมื่อเราขับขี่กันนะครับ
แล้วเรานึกว่า
นี่ครับก็ ความรู้สึกในการขับขี่นะนี่ของรีโวเราก็ใช้โฟร์ไฮนะ แต่ไม่ต้องใช้ก็ได้นะทางเรียบ
นี่กำลังจะปลดอยู่เนี่ยค่ะ แป๊บเดียวสิคะ
นี่ครับ อาการเดี๋ยวมาสัมผัสอาการนะ ช่วงล่างนะเป็นยังไงเมื่อบรรทุกสามตันกว่าๆนะ ก็เรนเจอร์เราได้ทำคลิปไปแล้วนะครับเรนเจอร์ก็จะนิ่งดีมารีโวกันบ้าง นี่ครับรีโว
มีรถไหมคะ
ก็แปลงเดิมนะ ซ้ายไม่มีรถครับค่อยๆค่อยๆ
ไม่มีทางขวาดูแล้วเมื่อกี้
ขวาไม่มีครับโอเคโอ้โหนี่ดูครับความโยกนะ ก็คืออาการเนี่ยนี่รถนะครับผม ไม่รู้จะทำยังไงให้ดูให้เห็นชัดเจนนะมันจะอยู่แบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
วางมือไว้บนนี้สิแล้วมันจะมองเห็นเอง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะเมื่อลงหลุมเนี่ย
วางมือไว้บนนี้เดี๋ยวมันจะมองเห็น
มันจะโยกซ้ายทีขวาทีนะ
วางมือสิคะ
ก็คือ
วางมือเดี๋ยวมันจะโยกโยกซ้าย
นี่
โยกขวา เด้งหน้าเด้งหลังกระดึบกระดึบ
วางอะไร เออเออ แล้วเมื่อล้อกระแทกนะลงหลุมเนี่ย เราสัมผัส
มันจะโยนขึ้นมาดังตึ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 ง
มันจะตึกๆนะมันจะแข็งๆแต่ก็เอาเอาอยู่เพราะว่าเราได้เปลี่ยนโช้คไปแล้วนะคันนี้ อืมยังมันก็จะสะเทือนสะท้านกว่าเรนเจอร์นะ ก็อย่างว่านะครับตอนเดียวยกสูงโฟวิน
แต่ว่าแรงดีหายห่วง
ก็เขาไม่ได้ออกแบบมาให้บรรทุกหนักขนาดนี้นะความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ
ครับผมแต่ว่าแรงดีหายห่วงครับ บางคนก็ใช้บรรทุกทุเรียนประมาณสี่ตันแต่ก็ใส่ผมลอยนะครับ
ดูหน้าคนขับอ่ะ นี่ผู้หญิงขับนะเนี่ยสามตัน
ผู้หญิงแล้วไงคะ ผู้หญิงแล้วไง แล้ว
ก็นะเขาอยากขับเราก็ปล่อยเข้าไปนะ
ไม่ได้อยากแล้วค่ะรำคาญที่คานถือกล้องให้มัน
ก็โอเคนะนี่นี่โอ้โอ้โอ้โห ก็คือ
เราไม่ต้องหย่อนนะเรารูดไปทีเดียวเลยนะคะ
มันก็จะ ยังไง
ดึกๆกันหน่อยนะคะกึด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 
มึง
ต้องกู
ครับก็นะ เอาไปใช้ความเร็วอีกสักนิดหนึ่งก็ได้นะ
แป๊บนึงนะคะวันนี้มันเป็นมันเป็นโค้งหักโชฉานก็ไม่ค่อยหานนะคะ
มันเอาอยู่ นี่ครับโค้ง
มันเป็นหักโชกันเลยทีเดียวเทียว
เอาแรงๆไปเลยครับ
แต่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้เลยค่ะจัดให้ค่ะต้นไหนดีคะคะ
อาการเหวี่ยงก็มีนะมีเยอะกว่าเรนเจอร์นะครับต้องทำใจรถ
เพราะว่ามันสูงนะ
เนี่ยเขาโค้งเออ ก็คือการดีดของล้อนะครับ ขึ้นมาเนี่ยมันจะเยอะกว่าเรนเจอร์นะผมว่า ความรู้สึกที่นั่งอยู่ตอนนี้นะ เออเออกระแทก ก็ใช้ได้นะครับ ก็อย่างว่านะแหนบอยู่บนเพลามันก็บรรทุกไม่ค่อยเก่งเท่าแหนบอยู่ใต้เพลานะครับพวกตัวเตี้ยในสิ่งรถบรรทุกทั้งหลายเนี่ยมันเขาออกแบบมาเพื่อบรรทุกอยู่แล้วนะครับตัวสูงๆแบบนี้ก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นตอนเดียวนะเอามาเอามาบรรทุกนะก็ยังสู้ไม่ได้ผมว่านะ ทำโช้คเอาโช้คมาใส่ก็ดีขึ้นนะ ใส่แหนบก็แข็งขึ้น ก็ยังสู้พวกตัวเตี้ยเหมือนของฟอร์ดของผมเนี่ยก็ยังไม่ได้นะ แต่ถ้าลุยเรื่องลุยนี่สุดยอดครับสุดยอดรถจริงๆ ถ้าตัวสูงๆเนี่ยลุยนี่ไม่เป็นปัญหาเลย ที่บางที่นะครับ รถขับสองเข้าไปนะ ติดนะครับ แต่ไอ้นี่ไอ้เจ้ารีโวเนี่ย
ไอ้นี่
เข้าขับสองนะครับเข้าไปไม่ติดเออแปลกเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะความสูงของตัวรถด้วยนะ
เป็น เป็นเพราะแรงบิดดูแรงม้าด้วยไหมคะ
แล้วก็กำลังเหลือๆรีโวไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วว่าพละกำลังนี่เขาทะลักทลายมหาศาลขนาดไหนนะรีโวเอ้ามากับถนนคอนกรีตได้มั้งนะ
มันเหยียบเท่าไหร่ดิ
หลังจากผ่านลูกรังไปแล้ว นี่ครับอาการโยกอย่างชัดเจนเลยความรู้สึกนะที่ตูดเนี่ยที่ก้นนะ ช่วงเลี้ยวโค้งแรงๆอะไรพวกนี้มันจะโยกได้อย่างชัดเจนนะอาการมันจะ ยวบยาบยวบยาบแบบนี้เลยโช้คมันก็เป็นโช้คน้ำมันนะเอาอยู่แต่ว่า ก็ยังไม่น่าไว้วางใจสักเท่าไหร่ นะ
เนี่ยเนี่ย
สามตันกว่านะครับเนี่ย
เนี่ยดูสิดูสิ
คอนกรีตนี่ก็ถือว่าซับแรงกระแทกได้ดี
ดูสิ
แต่ก็ไม่สู้ฟอร์ดได้นะต้องยอมรับนะช่วงล่างฟอร์ดนี่มันเทพจริงๆนะ มันเก่งนะเรื่องช่วงล่างฟอร์ดเนี่ย
เครื่องและความแรง
แต่เครื่องนี่ก็
ต้องยกให้เจ้า
เครื่องเกียร์ ของรีโวนี่ก็ต้องยกให้เขาเหมือนกัน
ซ้ายว่างไหมครับผมดูซ้ายด้วยนะครับผม
ซ้ายเดี๋ยวแป๊บนึง ซ้ายไม่มี ไป นี่ไงโยก อาจจะเป็นเพราะรถผมมันยกหน้าด้วยนะมันก็เลยยวบยาบไปหมดเลยนะเมื่อบรรทุกสามตันเนี่ย
แม่ตกไปยังดูดิ ดูที่แม่ตกไปยังว่าน้องตื่นยังไม่ตื่นไม่เอาไปนะ
ไม่เดี๋ยวเข้าไปบ้านนะเดี๋ยวก็เราเข้าไปบ้านก่อนนะ ก็ นี่ถนนดำนะก็ไม่มีปัญหาครับทั้งเรนเจอร์และฟอร์ด ถนนดำนี่ก็คือเอาอยู่ ทั้งคู่ ก็มีแรงดีดขึ้นมา ให้สัมผัส ได้รับรู้อือหนึ่งตึกๆเลย แต่ก็เอาอยู่นะ เติมแหนบน้อยกว่าเรนเจอร์นะครับรีโว แต่ว่าความแข็งนี่ แม่เจ้าแข็งจริงๆ ช่วงล่างนี่ อือหือ ตึกตักตึกตัก เอาอยู่นะอย่าไปซีเรียสรถใช้งานนะ เครื่องเกียร์เครื่องยนต์ เครื่องยนต์เกียร์แรงเอาก็โอเคแล้วเรื่องช่วงล่างนี่ก็ ไม่ใช่ปัญหานะสำหรับใครที่มีงบประมาณในการทำช่วงล่างนะ อือหือนี่คอคอสะพานก็ ถีบแรงมาก
ออกตัวเกียร์สามกันเลยทีเดียวเชียว
แต่ว่าแรงนี่ก็แรงนะ ก็มีดีมีเสียกันไปนะ ไม่อย่าเป็นดราม่า เราใช้จริงทั้งสองยี่ห้อ ก็โอทั้งสอง มีดีมีเสียแตกต่างกันไป นี่ถนนดำก็ปกตินะ เสียงยางก็ดังเป็นปกตินะเพราะ เอส เอ สองพัน มันเป็น all terrain นะมันก็ดัง ดังอยู่นะก็ เหมาะกับรถประเภทนี้อยู่แล้ว ใช้งานในสวนในไร่นะถ้าวิ่งทางดำเป็นหลักก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ หรือว่าใครจะใส่ก็ได้นะมันเท่ดีผมว่าผมยังอยากใส่เลย เอส เอ สองพัน เนี่ยแต่ในหัวใหญ่ไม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 ่อนุมัตินะ มันเท่นะ เอส เอ สองพัน เนี่ย นะ โอเค ไปถึงบ้านแล้ว แปลงนี้บรรทุกกันสองคันกันเลยทีเดียวเชียว ก็มันปนๆครับ ก็อาจจะประมาณนี้นะเอาเดี๋ยวมาดูถนนเข้าบ้านกันบ้าง ว่าจะยวบยับอือหือเนี่ยครับมันจะโยกโยกโยกใช่ไหมไอ้คนขับไอ้โชเฟอร์เกียร์สองแหมเครื่องเขาแรงเข้าเกียร์สองกันเลยทีเดียวเชียว เกียร์สองไม่ดับนะโอ้โหหนักๆแบบนี้ มันจะยวบน่ากลัวนะมันยวบต้องใช้คำว่ายวบย้วยนี่อือหือ
เฮ้ยพระเจ้า
ดึบดับดึบดับเลยนะ
เราต้องเรียกหาพระเจ้ากันเลยนะคะ
ต้องลองใครมีรุ่นนี้ลองลองดูครับลองบรรทุกแล้วก็ลองเข้าโค้ง เลี้ยวดู สัมผัสได้เลยนะ จอดฟังนี่หน่อยถอยถอยเอาใหม่ดิ ถอยใหม่ถอยใหม่
ไปไหนคะ
จะสัมผัสได้ถึงความยวบนะแม้ว่าใส่แหนบแล้ว
ไปตรงนู้นอ่ะให้เงาอ่ะ
เมื่อกี้ที่เหมือนจอดเรนเจอร์ จอด รีโวก็ดังเหมือนกันนะเมื่อบรรทุกหนักเนี่ยมันจะดังสายพานดังเหมือนกัน เมื่อเราเปิดแอร์เนี่ยก็แนะนำช่วงออกตัวก็ ก็ปิดแอร์นะ ก็จะดีที่สุด ไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกันนะแต่มันสายพานดังนะเป็นทั้งรีโวและเรนเจอร์เลยครับ บรรทุกหนักนะ นี่ ก็ลายโคตรใหญ่เลยแบบนี้แม่เจ้าโว้ย ก็เป็นความรู้สึกนะ แบบสดๆเลย เล่าแบบสดๆเลยนั่งแล้วก็เล่ากันเลยนี่นี่ครับหน้ามันจะลอยนะยกหน้าเนี่ย หัวหัวเยอะเลยทีเดียวนะภาษาใต้บ้านเรานี่ ตัวยกสูงก็เป็นแบบนี้นะครับแบบซีเรียส ก็ใช้งานได้ มาดูความห่าง มันห่างอยู่แล้วครับเพราะมันตัวสูงห่างเยอะแล้วซุ้มล้อพวกเนี้ย ก็ เอ ซี สองพัน ก็เอาอยู่นะครับสามตันทลายโคตรใหญ่เลย เป็นสุราษฎร์หนึ่งกับสองปนกันนะแปลงนี้ นี่ นี่ครับฝาท้ายให้ดูฝาท้ายนิดนึง ฝาท้ายเมื่อมันทุกปาล์มนะ ไม่ทลายมันใหญ่จริงๆนี่สี่ลายเลยหนึ่งสองสามสี่สี่ทลายเลยนะครับ โอเคนะก็คลิปนี้ก็เป็นความรู้สึกนะในการขับขี่ REVO นะทาง เอ่อ ออกจากสวนนะเป็นทางลูกรังนะแล้วก็ทางคอนกรีต แล้วก็ถนนดำก็อย่างที่กล่าวไปด้านต้นนะ ก็จะประมาณนี้โอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม